หรือไม่มีอีกหรือเปล่า นี่ เพื่อนๆนี่ สี่อันพุ่นอ่ะ โอ้ยโกหกลืมบอก โอ้ยโกหกอ่ะลืมหรือเปล่าโอ้ยลืมใส่หรือเปล่าอ่ะเนี่ยจะต้องไปถามดูก่อนอะไรฉลากอะไรเนี่ย ไม่ใช่หรอกฉลากไอ้ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อน มาหาไข่กันเพื่อนๆหาไข่ ปกติแฟนยายก็ไม่เคยอะไรนะช่วงอีสเตอร์ยายเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะว่า เทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้ทำอะไรกันเนาะ วันนี้ถ้าอะไรไม่รู้อีสเตอร์ปกติก็จะให้ เด็ก หา พวก พ่อแม่หรือปู่ย่าอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไข่เอาอะไรเอาช็อกโกแลตเอาอะไรมาซ่อนนะแล้วก็ให้ เด็กหานะ แฟนใหญ่ <laughs> แฟนยายถ้าอะไรเนาะวันนี้อยากให้ยายถ่ายคลิปหรือว่าอะไรมาหาไข่กันเพื่อนๆหาไข่ไว้ไหนล่ะใครเคยหายายไม่เคยหา นี่อันนี้เอามาตั้งไว้หลายวันแล้วพอดี เดี๋ยวกลัวฝนตกเดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านเดี๋ยวมาหาไข่กันเพื่อนๆมาเดี๋ยวไปหาพร้อมกัน มีกี่อันนะเขาบอกว่ามีอยู่สี่เขาบอกด้วยนะว่ามีสี่อัน <laughs> บอกยายด้วยนะว่ามีสี่อันเนาะเดี๋ยวมาหากันเพื่อนๆ <laughs> อยู่ไหนเนาะ ไข่ไปไหนล่ะ ช็อกโกแลตหรือว่าไข่เขาบอกว่าเขา ก็ซ่อนไว้สี่อัน เพื่อนๆ <laughs> อยู่ทางไหน อยู่ตรงนั้นแอบมองแฟนยายแอบยิ้มอยู่ในบ้าน <laughs> นั่งมองยายอยู่ <laughs> โอ้ยเหมือนเด็กเลยอ่ะ ไหนอ่ะเพื่อนๆโอ้นี่เจอแล้วอันหนึ่ง <laughs> นี่เจอแล้วอันหนึ่ง <laughs> เจอแล้วอันหนึ่งเดี๋ยวเปิดดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะคะ เจอแล้วอันหนึ่งเพื่อนๆเจอแล้วอันหนึ่งโอซีโอสตาไอ้ยา ไหนอะ ว้า เท่าไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยอย่างงี้มันก็น่าหาสี่อันเนาะก็บอกสี่อันเย้ หนึ่งอันเอาไว้ก่อนหนึ่งอันหาอีกสี่อันพุ่นนะเพื่อนๆอุ้ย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  สี่อันพุ่นนะสี่อันพุ่นนะ อยู่ไหนไว้ตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งลืมนะ หาก่อนเพื่อนๆอยู่แถวๆนี้แหละมัน โอ้ยไม่ใช่มาทำดอกไม้ยายพังหมดแล้วเพื่อนๆไหนล่ะทำไมซ่อนดีจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่ซ่อนดีจังเลยอ่ะสี่อันพุ่นอ่ะสี่อันพุ่นอ่ะ สี่อันพุ่นอ่ะ สี่อันบนนะ นี่เลย เฮ้ยนี่ <laughs> อันนี้ เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน สี่อันพุ่นนะ โอ้ยโกหกลืมบอก โอ้ยโกหกอ่ะลืมหรือเปล่าโอ้ยลืมใส่หรือเปล่าอ่ะเนี่ยจะต้องไปถามดูก่อนอะไรฉลากอะไรเนี่ย ไม่ใช่หรอกฉลากไอ้ฉลากไข่นี่แหละโอ้ยโกหกอ่ะ ลืมใส่หรือเปล่ามาถามก่อนนึกว่าฉลากไถเงินเปล่าเนี่ยไหนเราไปถึงไหนแล้วไม่ใช่หรอกนึกว่าเขียนฉลากโอ้1,000 ยูโรอะไรอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่มันเป็นฉลากของไข่นี่แหละว้าย <laughs> โอ้ยทำเป็นไปได้เนาะ <laughs> ไอเราก็เห็น20 ยูโรไอเราก็นึกว่ามานเราแล้วสี่อันว่ะไข่สี่อัน <laughs> กำลังจะบอกว่ารวย รวยเรารวย แถวนี้มันพุ่มเยอะๆทำไมไม่ซ่อนแถวนี้วะ ช่วยยายหาหน่อยมันเพื่อน หาไม่เจอเว้ย หาไม่เจอเพื่อน ไม่ไปซ่อนไกลขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวลืมช่วยเลย <laughs> ลืมช่วยเลยซ่อนออกไกลๆไม่ไกลขนาดนั้นหรอกมั้ง ยายขี้เกียจถือกล้องนะเพื่อนๆได้ยายหาคนเดียวก่อนเด้อ อุ้ยนี่ต้นฟันสิงโตสวยโอ้นี่ต้นฟัน <laughs> มาเห็นต้นฟันสิงโตสวยๆตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะหาก่อน ทำไมมันไม่มีอ่ะ ทำไมมันไม่มีอ่ะ ทางไหนวะไม่เห็นมีเลย สี่อันอยู่ตรงไหนอ่ะพี่หมื่น <laughs> สี่อันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย โอ้ย โดนตำแย่โอ้ย โดนตำแย่โดนตำแย่ โดนตำแย่กัน โอ้ โอ้ยโอ้ยเหยียบดอกไม้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุดแม่สวัสดีจังเลยนะ นี่ เห็นแล้วโอ้ย อันที่สามอันที่สามเห็นแล้ว อันที่สามเห็นแล้ว เท่าไรเท่าไร อันที่สาม เร็วไม่มีอีกหรือเปล่า นี่ เพื่อนๆนี่ อันที่สาม อันที่สี่อยู่ไหนเนาะ อันที่สามตั้งไว้ตรงนี้ก่อนโอ้นี่ สองใบหรือใบเดียว อันที่สอง น้ำมูน้ำตาไหล อันที่สี่ก่อนได้ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน เอามาตั้งไว้ตรงนี้ นี่ อันที่สามอันที่สี่ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้อันที่สี่อยู่ไหนอะ เดี๋ยวไปหาอันอื่นก่อนนะ เดี๋ยวไปเอามาก่อนอันที่หาได้ เอามาก่อน อันที่หาได้ แม่อันนี้ลืมหรือเปล่า อันที่สี่อยู่ไหนวะ อันที่สี่ ตำแย ตำแย ตำแยไอ้นั่นยาย โดนตำแยคันมืออ๋อคันมือจะได้เงินร้อยนี่นา ตรงนี้มันน่าจะอยู่นะมันน่าจะอยู่นะตรงนี้มัน ไอ้นั่นอิน ว้าวนี่ไง ว้ายว้าย ตอนดีจังนี่ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเปิดก่อน ไหวก่อนอันนี้วันนี้สีสวย นี่ เพื่อนอันนี้ไม่ใช่ว่าเปล่าเองนะเปล่านะจะโมโหอย่างดีเลยเปล่านะจะโมโหอย่างแรงเลยนะถ้าเปล่านะ50เอาทำไมมันมองคนละอย่างกันล่ะเพื่อนๆ กล้องมันคน50 50 50โอ้ย เก็บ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  เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ แม่อันหนึ่งมันไม่ได้อ่ะ เสียดายได้อันหนึ่งไม่ได้อ่ะถ้าอันหนึ่งได้อ่ะรวยใหญ่เนี่ยอันหนึ่งได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูหน่อย ได้อ่ะนี่นะคะเพื่อนๆโอ้ยลืมคันเลยตำแยโดนมือโดนตำแยเมื่อกี้โอ้ยลืมคันโอ้ยเซอร์ไพรส์มากๆเลยปีนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลย <laughs> เพื่อนใหญ่ไม่เคยเลยนะครั้งแรกเลยนะเนี่ย ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆเซอร์ไพรส์ ช็อกโกแลตไม่มีกับเขานะคะเขาบอกว่าสี่อันก็น่าจะหมดแล้วนะแฟนยายเขาสั่งมาอีกว่ามีอยู่สี่ที่เขาบอกว่านี่นะ สี่ที่บางทีนะพวกเด็กๆนะ <laughs> พวกบางคนนะยายไม่รู้หรอกนะข้างบ้านเขาเล่าให้ฟังเขาไม่รู้ว่าเขามีเงินหรือเปล่านะพวกช็อกโกแลตพวกไข่พวกอะไรที่เขามาทายายไม่ได้เอามาทาหรอกนะเขา มาวาดรูปไข่อะไรเงี้ยเขาก็ไปซ่อนซ่อนบางทีคนซ่อนก็ลืมคนหาก็หาไม่เจอนะเพื่อนๆมีอยู่นะมีอยู่ <laughs> คนซ่อนลืมคนหาก็หาไม่เจอ ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวไปจุ๊บจุ๊บพี่หมื่นหน่อย <laughs> นะคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะ